คนหล่อมาตัดผม ยิ้มหน้าบานเชียร์เธอ ทำไมไม่โกนเลยว่า you not shave <laughs> ทำไมไม่โกนเลย <laughs> มันจะสั้นขนาดเนี้ย
I leave that till I'm 80.
เออ <laughs> Enough.
Yeah, what?
Cut enough. Cut enough. เออ cut half.
No, it's good. It's good on the sides, yeah.
ตัดครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งไหม ดูดีหล่อแล้วเออ <laughs> You happy?
Yeah, good. Very good.
เออ โอเคอ่ะ turn again, turn around. Yes. โอเค โอเค โอ้ army man <laughs> เท่าไหร่คะ
150 บาทครับ
150 150.
Okay. You got
Yeah. แหมดูดี
Check the taste first.
เช็คเช็คอ่ะชิมชิมชิมเออชิมชิมเออ <laughs> แม่บ้านปรุงให้เรียบร้อยแล้วอุ้ยทุกคนน่าทานมาก ร้านประจำของลุง มาทีไรลุงมาร้านนี้ทุกทีค่ะ
Bon appetit.
เชียเออลูกชิ้น เออแค่ลูกชิ้นก็ฟินแล้ว <laughs> เฮ้ยทุกคนน่าทานมากค่ะนี่ค่ะอุ้ยน่าทานมาก นี่ทานเลยค่ะ เส้นหมี่ต้มยำอื้อหือน้ำลายไหลอ่ะหมุนหมุนหมุนเอา skill ในการใช้ตะเกียบของลุงเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะหมุนหมุน <laughs> หมุนอีกรอบหมุนเออเออเออ
Just for polite.
เออโอเค เออ จัดเลยจ้าอืมโอเคใช่ไหมคะ This one pork skin.
Pork soup.
หมูแดง อร่อย เออ ถูกใจลุงนี่คุณน่าทานมากจริงๆเลยค่ะ เออเออใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> จะหลุดออกจากปาก โอ้โอ้เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวลีลาเยอะ แซ่บโอ้แซ่บจริงใจจริง ชิมชิม ยังไม่คนเลย I not stir yet. อ๋อ ไม่เปรี้ยว อ๋อ ไม่หวาน ไม่เค็ม ไม่เผ็ด ตายแล้ว <laughs> อ๋อ เผ็ดอ่ะ เผ็ดแล้ว ทุกคนบะหมี่ต้มยำน่าทานมากเลยค่ะ เกี๊ยวคำโตๆโอ้โห โอ้โห บะหมี่เกี๊ยวต้มยำจ้ามาค่ะทุกคนมาทานด้วยกัน ชิมน้ำก่อนปรุงเรียบร้อยแล้ว อร่อยเลิศเลยอ่ะ น้ำเจ้มจนมาก อืม อืม อร่อย อืม ร้าน อืม
What you were saying?
อร่อยมาก เป็นร้านประจำของลุงค่ะ ถ้าลุงมาเมืองไทยเมื่อไหร่ลุงจะแบบมาร้านนี้ตลอดค่ะ แล้วมาทุกวันด้วยนะ อืม แคบหมู ดูเกี๊ยวเขาใหญ่มากเกี๊ยวแบบฉ่ำๆเลย อืม อืม เกี๊ยวอร่อย
Okay.
อืม อืม อร่อยมาก